สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ พ้อกับบ่าวเปี๊ยกคือเก่าพี่น้อง ตอนเที่ยง <laughs> ยามมื้อเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย บรรยากาศแจ่มดีไปยังพี่น้อง ตอนเที่ยงสิเฮาก็ได้เป็นตำเลยไหมเนี่ย ตำซั่ว ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึกเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่พี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาดเลย ว่าแล้วก็น้ำลายไหล <laughs> ของแซ่บครับนี่พี่น้อง นี่ มา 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 โอ้ โอ้ ได้ผักหนึ่ง มื้อนี้ก็ได้ผักแบบอันนี้นะ มานะพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นไปนามา เพิ่นเอาผักอันนี้มาให้นี่ นี่ครับ คือผักตบนี่พี่น้อง เดี๋ยวมากินกับอันตำอันนี้ลองเบิ่ง มันสิเข้ากันบ่ เพิ่นว่ากินกับป่นนี่คักขนาด ไผฮู้บอกให้เด้อพี่น้อง ผักอิหยัง แต่ว่ามันก็กินได้อะล่ะ แต่ผมก็ลืมชื่อละ โอ้ย ยังเนาะ จานมันไง มา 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 พี่น้อง สำคัญแมงเลย แมงวันเลย ผมว่ามันจะแก่ มันจะมีอีกอย่างหนึ่ง นี่คือบัวครับ คือกันกับผักนี่แหละ เข้าท่าตัวแล้วครับเดียว สามอย่างพี่น้อง หรือว่าสามสหาย มีบักหุ่ง มีปลาหมึก มีกุ้งครับ สุดยอด อันนี้แก่ <laughs> นัวดีครับ นัวน้ำปลาแดก ปลาร้า บ้านเฮา เริ่มเผ็ดระบาดเนี่ย หอมบักเขือพี่น้อง เอามื้อเนี่ย พอฝนตกลงมาแล้วแดดบัดนี้เอาเลยครับ เอาเป็นว่ามันบ่ผ่านครับ มันแก่แล้ว สุดยอด สุดยอด สุดยอดพี่น้องมื้อนี้ คันบ่เบิดก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะคันกินเบิดนี่โอ้ บ่โดน ห้องน้ำ เข้ากับบ่ทันแล้วบัดเนี่ย คิดอยากเนาะ ชอบอีหลี กินก็ได้ สิเหลือหน่อยนึงพี่น้อง เหลือก็เหลือบ่หลายดอกหวะ แซ่บนัวน้ำปลาแดกพี่น้อง ยามมื้อสวย หรือว่าตอนเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็สิเอิ้นยามมื้อสวย <laughs> ตอนเที่ยง เป็นเวลาของเพิ่นนะครับ มีตำหยังก็กินแซ่บยามนี้นะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้คือเก่าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าล่ะพี่น้องเด้อ เอามื้อนี้บ่าวเปี๊ยกก็ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้อง สวัสดีครับ